เอาละครับอีกด้านหนึ่ง ของหญิงสุภาวดี
ลูก
บางครั้งก็ดีบางทีก็เสียสติ
ไปด้วย
สัญชาตญาณของผู้เป็นแม่ ย่อมที่จะจำลูกได้
ป้า
ไม่ใช่
ฟังก่อนพระเจ้าค่ะ ฟังพระองค์พระเจ้าค่ะ
ถึงแม่ จะบ้าก็จำได้เจ้าคือลูกชายของแม่ ลูกแม่ ว่าใช่ ใช่แล้วใช่แน่ๆอย่ามองแม่ ดูหมิ่น
หุบปากของมึงเป็นอะไรแก
แม่เคยชื่นเคยชม แม่เคย ให้ลูกเจ้ากิน ให้ลูกกินไหม
จะอ้วก
เอา ลูก เอา ลูก ก็ทำได้โอ้
อีกคนถอยมาดูถูกนี่กูเป็นลูกมึงเมื่อไร
แม่ไงแม่อุ้มหนู
นมจากเต้าเจ้าที่ไหน มึงอย่ามาหมาย ดูหมิ่น มึงเป็นพวกสวะ
ลูก
เศษพง
ลูก
ที่ตก ในดง กลางดิน
แม่โกรธ
หุบปาก หุบปาก โอ้ยหุบปาก
เนี่ย
อิเศษสวัสดิ์
ลู
มึงอยากตายนักใช่ไหม
ก
ถ้าหากว่ามึงอยากตาย กูจะช่วยสงเคราะห์มึงเอง
สิ่งที่เดชราชาหารู้ไม่ว่า บุคคลที่เขาจะฆ่า คือแม่ ที่ให้กำเนิดเขามา ตามไป อ้าว เฮ้ย พ่อรู้แม่ เข้าตาที่ได้ยินเสียงผู้เป็นแม่ เข้าใจได้ว่าแม่ได้รับอันตราย
แม่
มาไงเนี่ย
เฮ้ย อย่าให้มึงระยำทำความชั่ว
ลูก
รังแกแม่ตัวของกู
ลูกจ๋า
แม่จ๋า
แม่กอดแม่กอด แม่กอด โอ้แบบนี้ของแม่เลย ลูก
กอดเธอกูขอกอดเธอ
แม่กูแม่กูแม่กู มึงไล่ฆ่าคนด้วยความรำคาญ มึงทำสันดานบ้าคลั่ง ในลองเปิดใจ คุยกันดูสักครั้ง กูมายับยั้ง ยืนอยู่ ไอ้คนละยำทำเรื่องแย่ๆมึงคิดรังแก
ลูก
แม่กู มีคนบ้าคนนั้นเป็นแม่ของมึงเหรอ
เดียว เดียว
ลูกหล่อนี่ไม่หล่อ
เดี๋ยวตีบเดี๋ยวแม่มึงก็ตีบ
กูไม่เคยแคร์ มึงจะเป็นใคร
โอ้
กูจะฆ่าให้ตายคนต่ำคิดจะมาขวาง มันน่าคำ ทำแล้วระยำยืนอยู่
ลูก
มึงต้องกลาย เป็นผี คืนวันดี ลองดู แม่ใครใครก็รัก มึงคิดจะฆ่าแม่กู เพราะฉะนั้นวันนี้ กูจะฆ่ามึงด้วยมือกูเอง
ทั้งสองคนสลายเรื่องเพียงฟังพี่น้องมาฆ่ากันเองครับ
ขี่โคมแม่ฉันพี่ พี่แม่
ฆ่ากู ฆ่ากูเลย
ที่หายลาก
เลยกินฆ่ากู
เป็นหมาโดนรถทับเลย
แม่
มาเลย
เรียนดูแม่
มาแค่หนูแม่
ครั้งสุดท้ายแล้ว
มาแค่หนูแม่ หนูยัง ไม่ต้องตีกัน ให้ดูดนมแม่คนละเต้าเลย ดูแม่รถโกโก้
อันนี้แม่มึงด้วยไหมเนี่ย
เมียกู
โกโก้ดูดนมแม่ไหม
เดี๋ยวกูเอาแม่ไปเก็บ
พาแม่ไปอยู่ที่บ้านใช่ไหมแม่ไปอยู่บ้านแม่จ๋า แม่จ๋าแม่ไปอยู่บ้านแม่กลับบ้านก่อนนะ
ลงพักก่อนพระเจ้าค่ะ
แม่มึงหมันส้นตีนจังเลย
นางเอกวางขาว มึงถีบนางเอกวางขาว
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงใครวะ
มึงรู้ไหมมึงกำลังประดับอยู่กับใคร
ใครอ่ะ
อีตุ๊ดนี่เป็นใครเนี่ย
เฮ้ยจิ๊บหายฟันเป็นสี่ปาก
สี่ปากสี่ปากมีปากเดียว ทำไมมึงมาชี้หน้ากูทำไม
มึงรู้ไหมบุรุษหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นใคร
ใคร